ครับผมวันนี้ก็มาเจอลูกพี่นะอาจารย์หมูนะ
สวัสดีครับ
นะครับ สวัสดีครับทุกคน
นี่สวัสดีจันบอยด้วย
ก็ ขอดูแล้วกันวันนี้มีอะไรบ้างที่จะให้น้องแนะนำ
อ่ะ มีเสือพะวงรุ่นหก
โอ้โห
ผ่านไปไหนวะ พะวงก่อนรุ่นหกดูเรื่อยๆใจเย็น
โอ้รุ่นหกเท่าไหร่
เอาเอาสามหมื่นแล้วกันจาน
โอ้ยพะวงสามหมื่น
โดนไม่โดนว่ากันนี่อันนี้ช้ำโลกแม่ชี
โอเค
กี่บัวบุโตะ กี่บัวบุโตะ
นี่อะไรเนี่ย
เอาสามห้าแล้วกันพิมพ์กลาง
สามหมื่นห้า
อ่าพิมพ์กลางสวยแชมป์โลก
โตนะ
สวยแชมป์โลก
โตอะไรหมื่นอะไร
ปู่โตหมื่นห้า โดนไม่โดนไม่ว่ากันต่อได้
หมื่นหมื่นพัน
โอ้โหหมื่นพันไม่ได้หมื่นพันตายลูกพี่
หมื่นพันแรก
ไม่ได้ กำไรบางๆเองลูกพี่
นี่ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก มีมุม
โอ้โห
เปิดสามหมื่นห้าต่อยี่สิบหกไม่มุมมุมผมมันไม่ได้เยอะ
ยี่สิบแปดได้ปะ บางๆเลยจานโคตรบางเลยอ่ะ
เออไม่ขาดก็แบ่งน้องก่อน
นี่เสื้อขาดเลยเนี่ยเสื้อขาดลุ่ยเลยเนี่ยจานบอยโถ ยี่สิบแปดนะขอทีได้ปะ
ยี่สิบหกแล้วกันจ่ายเงินสดเลย
อ่ะจบไปจัดให้
โอเค อันนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ยี่สิบแปดไม่เป็นไรอันนี้ไม่ได้ไม่ว่าผมนะ
อืม
อย่างอนนะ
ได้ยี่สิบหกได้ครับ
อ่าบางทีโดนมั่งไม่โดนมั่งถ้าเราโดนกันทุกองค์เราจะรวยกันทุกคนมันต้องโดนมั่งและไม่โดนมั่ง
<laughs> อืม
นี่ขอบคุณจานบอยมากมาอุดหนุนทุกวัน
โอเค เดี๋ยวนับตังค์ให้เลยเงินสดเอาเงินสดมาด้วยวันนี้ ยี่สิบหก สี่
นนกล้อง
ไหนอ่ะ
นี่อ่ะพี่มาละ
เกี้ยวหักพันห้าไม่หักสองพัน
โอเคครับนี่ก็จบนะครับได้แม่ชีบุญเรือนพิมพ์กลางนะครับซื้อยาพี่
มีเยอะพี่ใต้ตู้ยังมีอีก
กลาง
หมูนะครับจ่ายสดนะครับเรียบร้อยขอบคุณพี่หมูมากครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
นับดูก่อนนะ
จ่ายสดงดประกันครับ